ทำมายากล แสดงมายากลให้ดู แล้วก็ให้เพื่อนทายว่า ไอ้นี่มันคืออะไร มันคืออะไร รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
นี่คืออะไรอ่ะ ให้ทาย ให้ทายว่าคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ
จะทายถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะให้
จะทายถูกหรือเปล่านี่
ก็จะเปิดให้ดูว่ามันคืออะไร
มันคือ
มันคืออะไร
อาหารปลา ไม่ใช่อาหารปลา
นี่ มันคืออะไร
สบู่
มันคืออะไร สบู่เหรอ <laughs> สบู่เหรอ ไม่ใช่
ที่ใส่ของผู้หญิง
ไม่ใช่ ยอมยัง
ยอม
ยอมแล้วเนี่ย จะมาเล่นมายากลให้ดู นี่คือน้ำนะ น้ำนะ เนี่ย แค่เนี้ยนะ ดูนะ มันไม่ใช่สบู่นะ มันไม่ใช่อะไรของผู้หญิงเลย เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะ ทำมายากลเนี่ย มันคือก้อนๆ แบบนี้
ก้อนอะไรวะ
ก้อนอะไรวะ มันสบู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะทำมายากลนะ จะลองแสดงให้ดู
เหมือนขนมโบราณมากกว่านะ
นี่ ขนมโบราณเหรอ
ขนมโบราณเขาเรียกขนมอะไรนะ
<laughs> เนี่ยเขาคิดว่าเป็นขนมโบราณนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ มันต้องจุ่มๆ แบบนี้
นะ
จุ่มๆ แบบนี้ มันก็จะดูดๆ แบบนี้ นี่ จุ่มๆ แบบนี้ นี่
เต็มๆ
นี่ขนมโบราณที่ว่าเนี่ย ต้องจุ่มๆ แบบนี้
แล้วทำไมมันพอง
เริ่มพองแล้วใช่ไหม ตกใจแล้วสิ
มันคือผ้า
มันคืออะไร
มันคือผ้าเช็ดหน้า
มันคืออะไร
อ๋อ ผ้าขนหนูที่เดโมสั่งวันก่อน จำได้ไหม
นี่ดูนี่ นี่ นี่ นี่
จำได้
ดูเนี่ย แค่จุ่มนิดหน่อยนะ ดูอะ ทายไม่ถูกเลยใช่ไหม
ที่เดโมสั่งในติ๊กต็อก
นี่
จำได้แล้ว จำได้แล้ว
นี่ดูดิ โอ้ ใหญ่เลย นี่เหรอสบู่
เป็นผ้าขนหนูที่ว่าแช่น้ำ อ๋อ จำได้แล้ว
นี่ จำได้แล้ว โอ้โห แบบนี้ดู ดูท่านผู้ชม นี่คือมายากลนะครับ ใครจะไปคิดว่าจะเป็นผ้าขนหนูด้วย ใหญ่ด้วย โอ้โห ผ้าดีด้วยอะ นุ่ม นี่ด้วย
นักมายากลมือหนึ่งของประเทศไทย
โอ้โห ใหญ่ด้วย ก้อนแค่เนี้ยกลายเป็นใหญ่ นี่ มันคือผ้าขนหนู ไม่ใช่ผ้าคุณนายนะ ไม่ใช่ผ้าคุณพ่อนะ ผ้าขนหนู
เป็นผ้าคุณยายครับ
ผ้าคุณยาย <laughs> นี่ได้แล้วนี่ โอ้โห หนาด้วยนะครับ นี่ โอ้ พอดีนะครับ เหมาะสำหรับคน
ที่
ออกทริป ออกแคมป์อะไรมาเนี่ยด้วย
ที่จะบอกเลยว่า
พกพาสะดวกมากเนี่ย ดูก้อนแค่นี้สามารถเป็นผ้าได้เลย โอเคครับผม ตามนี้นะครับ ใคร อีกตัวนี้กดสต็อปดิ ใครที่สนใจนะ กดที่ตรงนี้เลย
กดที่ตรงนี้เลย กดที่ตรงนี้
โอเค ตรงนี้ โอเค
โอเค
Oh, pergi nak skor ya sekarang ni.